ค่ะ ขอกราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าก็สิมาไลฟ์สดให้เอฟซี เป็นแนวทางให้คือเก่าค่ะ มื้อนี้วันที่ 18 เนาะจ้ะ 18 ตุลา มื้อนี้สิมาขอองค์ปู่ธนมูลคือเก่าล่ะค่ะ สิขอโชคขอหมาน เพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อกฐินแล้ว กะลูกหลานที่โอนปัจตุปัจจัยมาให้เมื่อเช้าก็มีอยู่สองสามคนเนาะค่ะ ผู้หนึ่งก็ 100 แล้วก็แม่ที่เป็นเจ้าของรถไถนั่นก็ 299 บาท แล้วก็ผู้หนึ่งก็ 199 ก็ได้สองกอง สามกอง ได้ห้ากองค่ะ เมื่อเช้า ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่โอนปัจตุปัจจัยมาสร้างโบสถ์กับย่าในครั้งนี้ ก็ขอให้โชคโชคหมานๆ เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานทั้งนอยทั้งลาวเด้อจ้า มื้อนี้มีลาวนำ ย่าก็สิมาให้แนวทางให้เอฟซีที่ติดตามมาตลอดเนาะจ้า บ่เคยกดไลค์กดแชร์ บ่เคยข้ามโฆษณา แล้วก็ตัวนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนให้มางมงายกับการพนันเนาะจ้า ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่ารัฐบาลไทยมันก็พลาดไป จักผู้ใดซื้อกลับก็น่าจะได้เนาะ ย่าปล่อยให้ 64 แต่ว่าเลขมันบ่ออก 46 จ้า เอา มื้อนี้ย่าก็สิขอบอกบุญลูกหลานที่ได้กดไลค์กดแชร์ ได้ฮู้จักทั่วประเทศไทย ก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาสาธุไปนำย่าเด้อจ้า คนละกองละ 99 บาทเนาะค่ะเนาะ พอได้ไปเฮ็ดหลังคาโบสถ์สิมเก่าอยู่วัดดอนป่ากล้วย ภายในวันที่ ย่าก็สิได้เดินทางวันที่ 28 เด้อจ้าเด้อ 28 แล้วก็ทอดถวายวันที่ 30 จ้า มื้อแรมค่ำ 1 ค่ะ ออกพรรษาแล้วก็ได้ถวายเลย ก็ได้รื้อ แล้วก็ได้เฮ็ดจ้า เอา เดี๋ยวย่าก็สิให้เบิ่งเลขฮานอยกับลาวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลูกที่อยู่ขอนแก่นเนาะ ลูกจิตก็โอนมาให้คือกันเนาะจ้าเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ลูกน้ำฝนฟื้นหรือยังลูกเอ้ย จุกเลขไทย รัฐบาลไทย จ้า บ่เป็นหยังดอกลูก ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวย่าสิขอองค์ปู่ให้คืนดอก เสียไปเท่าใดก็แล้วแต่ เดี๋ยวทอดกฐินนี่ล่ะ เอาจังๆ โลด เอาให้มันได้เป็นก้อนโลด จ้า เอา เดี๋ยวย่าสิให้เบิ่งเลขฮานอยมื้อนี้ นอยลาวแยกให้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งค่ะ ตัวนี้คือเลขฮานอยจ้ะ เลขนอย แต่ว่าเลขลาวย่าก็แยกแยะให้อยู่จ้ะ เลขลาวมื้อนี้ย่าให้สามตัว ย่าให้ไปที่ 488 แล้วก็ 48 80 88 เด้อจ้าเด้อ บัดนี้เลขฮานอยก็มีตัวเด่นเด็ดก็คือ 15 16 73 เนาะจ้ะ แล้วก็ 07 แล้วก็ 18 อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 75 71 แล้วก็ 25 โอ้ 52 6 65 เนาะจ้าเนาะ สามตัวก็จัดไปที่ 604 เด้อจ้าเด้อ แล้วก็ 206 ค่ะ เอา ก็ขอให้โชคโชคมั่นหมานทุกๆ คนเด้อจ้าเด้อ ที่ติดตามย่ามาตลอด กะผู้ใดที่โอนปัจจุปัจจัยวันที่ 1 สิฮอดนี่ก็ขอให้รวยทุกคน ย่าสิพยายามเอาตัวดีตัวเด็ดให้ลูกให้หลานทุกๆ คนจ้า ขอเจริญบุญเจริญธรรม สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน คิดสิ่งใดให้สมพร ดังใจตนเองที่คิด บ่ให้ภัยวิบัติต่างๆ ก็อย่ามาเบียดเบียน ให้ลูกของย่าทุกคนทั่วประเทศไทย ให้มีแต่ความสุข ความเจริญไปภาคหน้า คิดบ่พอสิได้ก็ขอให้ได้ คิดบ่พอสิมีก็ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ รวยๆ ปังๆ จ้า สาธุ เจริญบุญเจริญธรรมเด้อลูกเด้อ ทุกๆ คนจ้า